เฮ้ มันมาแล้ว สั่งกล้องไปใหม่ เล็กกว่าที่คิดไว้อีก เอ เจ็ด ซี Mark ทู นะ แม่งเล็กมาก จำไม่ได้ว่า เอ เจ็ด ซี Mark วัน เนี่ย กล่องเล็กกว่านี้ไหม หรือกล่องเท่านี้ไหม ไม่ดิ จำได้ เอ เจ็ด ซี Mark วัน กล่องใหญ่กว่านี้นะ อ่ะ แถม สายคล้องคอ แล้วก็คงมีแบตเนาะ แบตแท้ แบตแท้ แล้วก็ตัวกล้อง แค่นี้ ทั้งหมดนี้ในราคา สองพันเก้าสิบเก้า ยู เอส ดอลลาร์ ดูตัว Product อันนี้เลนส์ Sony ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ จี เอ็ม แล้วก็ เป็น Mark ทู นี่ก็เป็น เลนส์ จี เอ็ม ตัวแรกของผมเหมือนกัน อย่าเลย ไม่ใช่ของผมครับ ของออฟฟิศ มันเบากว่า Mark วัน แต่ก็แลกมาด้วยราคา สองพันสองร้อย มั้ง สายสะพายกระเป๋าเลนส์ อ่ะ เลนส์ เลนส์ฮูด หูย เลนส์ จี เอ็ม ตัวแรกในชีวิต พอมาถือ มันก็หนักอยู่นะ หนัก เก็บกล่องไว้ก่อน เผื่อเกิดอะไรขึ้นจะได้คืนได้ นั่นแหละ แกะกล่องแค่นี้แหละ จริงๆแล้วมีมีของจะมาเพิ่มอีกจะมี memory ที่เป็นของ Sony Tough แล้วก็แบตเตอรี่สำรอง แค่นั้นมั้งเนาะ กล้องหนึ่งตัว ต้องการอะไรอีกอะแค่นี้มั้ง